สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอม พาเพื่อนๆมาดู เลมอนนะคะ นี่ค่ะ เลมอน หรือมะนาวเทศ มะนาวฝรั่ง มะนาวนมยานนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าผลของเขาแก่แล้วหรือยังนะคะ เริ่มออกเหลืองๆนะคะ ปีนี้ก็ดกพอใช้ได้แต่ดูใบไม่ได้นะคะ เพราะว่าใบไม่ได้ดูแลเลยนะคะ แถมยังรกอีกต่างหาก นี่ค่ะ ผลของเขาก็มีทั้งเล็กทั้งใหญ่นะคะเดี๋ยวเรามารู้จักกับสรรพคุณของเขากันดีกว่านะคะ อย่าไปดูรูปลักษณ์หรือว่าใบของเขาเลยนะคะ ดูผลของเขากันดีกว่านะคะ เลมอน มีรสชาติ เปรี้ยวอมหวาน เป็นรสชาติในตัวของเขานะคะเลมอน ถ้าใบของเขาแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เราเอามากระชิขยี้นะคะ จะมีกลิ่นหอมที่แรงมากนะคะ ดอกของเขามีสีขาว มีกลิ่นหอม ผลเลมอนเป็นรูปแบบนี้นะคะ เป็นรูปรี และจะมีติ่ง ติ่งตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ มีทุกลูกนะคะ นี่ค่ะ จะมีติ่งตรง เขาเรียกอะไรนะ ตรงก้น ตรงก้นของลูกหรือเปล่าคะเนี่ย เนี่ยค่ะ ผลอ่อนมีสีเขียว ผลแก่จะมีสีเหลือง สงสัยลูกนี้ก็คงจะแก่แล้วนะคะ แต่บ้านไร่วังพยอมเคยเอาไปทำน้ำปั่นนะคะ ลูกค้าชอบมากๆเลยนะคะ เขาบอกว่ารสชาติหอม กินอร่อยมากๆเลยนะคะส่วนประโยชน์ของเขานะคะ ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันโรคป้องกันหวัดนะคะ เลมอนมีสารที่ช่วยต่อต้านมะเร็ง อยู่หลายชนิดนะคะ ช่วยป้องกันเลือดออกตามไรฟันได้ด้วยนะคะ และยังมีประโยชน์อีกมากมายนะคะ วันหน้าบ้านไร่วังพยอมก็จะมาบอกกล่าวให้เพื่อนๆได้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับสรรพคุณ และก็คุณค่าทางสมุนไพรของเลมอนหรือว่ามะนาวนมยานนะคะ วันนี้ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ